สวัสดีครับ ก็มาพบกับ Dongho Chanel อีกแล้วนะครับ คลิปนี้เราจะมาเล่าเรื่อง เป็นเรื่องเล่าเรื่องเปรตขอส่วนบุญนะครับ ส่วนเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันครับ มีพระภิกษุรูปหนึ่ง ได้เดินธุดงค์แสวงหาโมกขธรรมเพื่อความหลุดพ้น ท่านเดินทางไปยังหลายสถานที่ ซึ่งแต่ละสถานที่นั้นล้วนได้พบกับเหตุการณ์หลายอย่าง และสิ่งน่าสะพรึงกลัวหลายชนิด อาทิ สัตว์ป่า เช่นเสือ สิงห์ ช้างป่า งูพิษต่างๆ ตลอดทั้งเปรตและอสุรกาย ล้วนแล้วน่าหวาดกลัวยิ่งนัก แต่ท่านก็ผ่านมาได้ เพราะมีธรรมเป็นเกราะคุ้มกันภัยของตัวท่านเอง เรียกได้ว่าท่านเดินธุดงค์อย่างโชคโชน ไม่เคยพักในสถานที่วุ่นวาย ซึ่งไม่เหมาะแก่การบำเพ็ญสมณธรรมเลย ซึ่งสถานที่แห่งนั้นเป็นสถานที่วุ่นวายหาความสงบไม่ได้ ท่านจะหลีกเร้นตามป่าตามเขา ตามป่ารกชัฏหรือป่าช้าต่างๆ เพื่อบำเพ็ญสมณธรรม ดังนั้น ตบะธรรมของท่านจึงแก่กล้าขึ้นตามลำดับ มีครั้งหนึ่ง ท่านได้เดินธุดงค์ไปในป่าดงดิบในสถานที่แถบทางภาคเหนือ ซึ่งเป็นสถานที่ที่พระธุดงค์ชอบไปแสวงหาโมกขธรรม เพราะเป็นสถานที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้และภูเขาสูงใหญ่ อีกทั้งยังมีน้ำตกสวยงาม นั่นคือเหตุผลที่พระผู้สงบชอบปลีกวิเวกไปในสถานที่แห่งนี้นั่นเอง และแล้วพระภิกษุท่านได้ออกเดินธุดงค์จนมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เป็นหมู่บ้านชาวเขาเผ่ามูเซอร์ ด้านหลังหมู่บ้านนั้น มีถ้ำอันสงบอยู่ถ้ำหนึ่ง ซึ่งห่างไกลจากหมู่บ้านพอสมควร โดยถ้ำนี้ได้รับการบอกเล่าจากพระภิกษุผู้เป็นเพื่อนสหธรรมิกของพระอาจารย์รูปนี้นั่นเอง ได้แนะนำให้ให้ท่านมาปฏิบัติธรรมในถ้ำแห่งนี้ ว่ากันว่าจะได้สมาธิเร็ว ดังนั้น ท่านจึงเดินทางมาเพื่อปฏิบัติธรรมในถ้ำแห่งนี้นั่นเอง แต่ทางไปถ้ำนั้นต้องเดินผ่านหมู่บ้าน หรือชาวบ้านชาวเขาแห่งนี้ ถึงจะไปถึงถ้ำแห่งนั้นได้ ดังนั้น ท่านจึงเดินธุดงค์ด้วยอาการอันสงบผ่านหมู่บ้านไปเพื่อไปให้ถึงจุดหมาย จวบจนอาทิตย์บ่ายคล้อย เมื่อผ่านไปยังหมู่บ้าน ก็เห็นชาวบ้านทำกิจกรรมของตน เช่นเลี้ยงหมู ทำสวน ทำไร่ไปตามเรื่อง เมื่อท่านเดินผ่านมา ชาวบ้านเมื่อเห็นท่านต่างก็มองท่านเป็นตาเดียวกัน ด้วยความแปลกใจ เหมือนไม่เคยเห็นพระมาก่อน เมื่อชาวบ้านเห็นท่านแล้ว ก็ต่างพูดจากันเป็นภาษาชาวเขา ฟังไม่รู้เรื่อง แล้วพากันมองมายังท่าน แต่ก็ไม่มีใครเดินเข้ามาซักถามอะไรท่านเลย แม้แต่คนเดียว แต่ท่านก็ไม่ได้สนใจ ได้แต่แบกบริขารเดินผ่านหมู่บ้านไปด้วยอาการอันสงบ จนในที่สุดก็มีชายหญิงคู่หนึ่ง ดูแล้วน่าจะเป็นสามีภรรยากัน ได้เดินมาถามท่านด้วยภาษาไทย สำเนียงชาวเขาว่า ตุเจ้า ตุเจ้า ท่านจะไปไหนหรือ ตุเจ้าเป็นคำเรียกพระของชาวภาคเหนือ ไปเขาลูกนั้นนะโยม เห็นว่ามีถ้ำ อาตมาจะไปบำเพ็ญในถ้ำนั้นสักหน่อย พระภิกษุตอบสองสามีภรรยา เมื่อสองสามีภรรยาได้ยินเช่นนั้น ก็ตกใจ มือสั่น ขาสั่น หน้าซีดถอดสีไปตามๆกัน เหมือนพากันกลัวอะไรบางอย่าง จากนั้นผู้เป็นหญิงชาวเขาก็เอ่ยขึ้นว่า ไปบ่ได้เด้อเจ้า ที่นั่นผีดุแต้ๆเด้อ ถ้าตุ๊เจ้าไป ก็อาจจะเอาชีวิตบ่รอดก็ได้เด้อ ซึ่งแปลว่าหญิงคนนั้นได้ห้ามปรามพระภิกษุไม่ให้ไปที่ถ้ำแห่งนั้น เพราะว่าอาจจะเสียชีวิตก็เป็นได้ แล้วหญิงสาวเขาก็ได้พูดต่อด้วยเสียงอันสั่นเครือว่า เพราะในนั้นมีผีเปรตดุร้ายเนอะเจ้าเจ้า พวกข้าเจ้ายังบ่มีไผกล้าไปที่นั่นเลย ขนาดตุ๊เจ้าหลายรูปก็มาตายอยู่ที่นี่ จะได้ก็ปิ๊กไปจ้ะเนอะเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองนะกะ ซึ่งแปลว่า ในถ้ำแห่งนั้นมีผีเปรตอยู่ตนหนึ่งที่ดุร้ายมาก ขนาดพวกชาวเขาก็ยังไม่มีใครกล้าไปที่นั่นเลย แม้แต่พระภิกษุทั้งหลายที่ได้เดินทางมาถ้ำแห่งนี้ ก็ได้เอาชีวิตมาทิ้งที่นี่ และแล้วนางก็เตือนให้พระภิกษุนั้นเดินทางกลับไปเสียเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง ไม่เป็นไรหรอกโยม ยังไงอาตมาก็จะระวังตัวเอาไว้ ยังไงก็ขอบใจโยมมากนะ ที่เตือนอาตมาด้วยความหวังดี พระภิกษุได้เอ่ยตอบแก่สามีภรรยาและกล่าวขอบใจสองสามีภรรยาที่คอยตักเตือนท่าน จากนั้นท่านก็เดินก้มหน้ามุ่งหน้าสู่ภูเขาหลังหมู่บ้านด้วยอาการอันสงบต่อไป ทิ้งให้ชาวเขาสองสามีภรรยาได้แต่มองตามหลังท่านจนท่านเดินหายลับตาไป จนในที่สุด ท่านก็ได้เดินทางมาถึงถ้ำดังที่ตั้งใจเอาไว้ เมื่อมาถึงแล้ว ท่านก็ยืนสำรวจถ้ำอยู่พักหนึ่ง จากนั้นก็ได้หาจุดเหมาะที่จะทำการปักกลดของท่านเพื่อบำเพ็ญสมณธรรมต่อไป ภายในถ้ำแห่งนี้ช่างกว้างขวางและสูงใหญ่ยิ่งนัก อากาศก็ถ่ายเทดี เหมาะแก่การประพฤติปฏิบัติธรรม ซึ่งสมแล้วที่พระเพื่อนสหธรรมิกได้แนะนำท่านมา ภายในบริเวณถ้ำมีน้ำหยดเบาๆ ที่มีเสียงไม่ดังนัก จึงเหมาะที่จะใช้เป็นน้ำดื่มน้ำใช้น้ำฉันในช่วงเวลาที่บำเพ็ญสมณธรรมในถ้ำนี้ เมื่อปักกลดเสียเรียบร้อยแล้ว ท่านก็ได้ทำการเดินจงกรมนั่งสมาธิ เจริญสติภาวนาต่อไป จนตะวันลาลับขอบฟ้าไป จนเหลือแต่ความมืดมิดเข้ามาเยือน ท่ามกลางความมืดและบรรยากาศอันเงียบสงบวังเวงน่ากลัว ภายในถ้ำนี้ พระภิกษุท่านก็กำลังเดินจงกรมอยู่ หลังจากเดินจงกรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านก็ได้นั่งสมาธิภายในกลดของท่าน จนเวลาล่วงเลยไป จนถึงประมาณตีสอง ณ ช่วงเวลานี้เอง ก็ได้ปรากฏเสียงดังหวีดหวิวน่าสะพรึงกลัว ดังจนแสบแก้วหู กึกก้องภายในถ้ำ เจ้าของเสียงนั้นคล้ายกับประกาศว่าข้าคือผู้ยิ่งใหญ่ภายในสถานที่แห่งนี้ อีกนัยหนึ่ง ก็เหมือนจะเพื่อขับไล่แขกที่ไม่ได้รับเชิญให้ออกไปจากถ้ำบริเวณของตนเอง เสียงนั้นดังอยู่นาน แต่ภายในถ้ำอาคันตุกะก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะไป ยิ่งทำให้เจ้าของเสียงนั้นกรีดร้องดังขึ้นเป็นทวีคูณ ดังขึ้นไปอีกหลายเท่า แต่พระภิกษุท่านก็ยังนั่งนิ่งเงียบอยู่ในกลดของท่าน ไม่มีทีท่าว่าจะหวาดกลัวเจ้าเสียงร้ายนั้นแม้แต่นิดเดียว หลังจากนั้นท่านก็ได้กำหนดระงับเสียงที่ดังเกินกว่ามนุษย์ธรรมดาจะรับได้ จากนั้นเสียงนั้นก็ดับไป แม้เสียงนั้นจะดับไปภายในจิตของท่าน แต่ภายนอก
เจ้าของเสียงปริศนานั้นก็ยังร้อง
กึกก้องไม่ยอมหยุด และแล้วเจ้าของต้นเสียงนั้น ก็ได้ปรากฏกายขึ้นเบื้องหน้าของพระธุดงค์ที่กำลังนั่งสมาธิอยู่ ซึ่งห่างไกลกันประมาณยี่สิบวาเห็นจะได้ ร่างนั้นได้กลายร่างเป็นบุคคลเท่าบุรุษ จากนั้นร่างนั้นก็ค่อยๆยืดขึ้นเรื่อยๆ ยืดขึ้นเรื่อยๆ จนกลายร่างเป็นร่างสูงใหญ่เกินมนุษย์มนา ความยาวประมาณสิบเมตรเห็นจะได้ สูงขึ้นจนหัวเกือบชนเพดานถ้ำ ใช่ มันคือเปรตนั่นเอง เมื่อยืดร่างขึ้นเต็มที่แล้ว เจ้าของต้นเสียงนั้น ก็พูดออกมาด้วยน้ำเสียงอันดุร้ายเกรี้ยวกราด ด้วยเจตนาจะขู่เพื่อให้พระภิกษุหวาดกลัว และหลีกหนีไปจากถ้ำนั้นเสีย มันได้ขู่ตะคอกด้วยเสียงอันดังว่า เจ้าเป็นใคร มานั่งอยู่ที่นี่ทำไม เจ้ารู้ไหมว่าที่นี่เป็นถิ่นใคร มันคือถิ่นของข้า พระหลายรูปเหมือนเจ้าก็มาตายอยู่ที่นี่ด้วยน้ำมือของข้า ถ้าเจ้าไม่อยากตาย ก็หนีไปจากที่นี่เสีย ข้าจะไว้ชีวิตเจ้า ถ้าเจ้าไม่ไป ข้าจะฆ่าเจ้าให้ตาย อีกรายเหมือนที่ผ่านมา เจ้าเปรตร้ายนั้น มันได้พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงอันดุร้ายหลายครั้ง แต่พระภิกษุท่านก็ยังนั่งอยู่ในกลดนั้นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จึงทำให้เจ้าเปรตร้าย มีความโกรธแค้นยิ่งนัก จากนั้นมันจึงก้าวเดินสามคุ้มเข้าไปหาพระภิกษุประมาณสองสามก้าว แล้วหยุดยืน จากนั้นมันจึงพูดต่อไปว่า ข้าไม่รู้ว่าเจ้าเป็นใคร ในเมื่อเจ้ามาในถิ่นของข้าจงออกไปซะ ไม่เช่นนั้นชีวิตเจ้าจะหาไม่ พระภิกษุท่านก็ยังนั่งนิ่งเงียบตามเคยในกฎของท่าน ไม่มีทีท่าว่าจะโต้ตอบเจ้าอสูรร้ายเลย แม้แต่น้อย เจ้าอสูรร้ายก็ไม่มีทีท่าว่าจะเข้าไปทำร้ายพระภิกษุรูปนั้นเหมือนกัน ได้แต่ขู่ตะคอกด้วยน้ำเสียงอันดัง แล้วทำท่าเหมือนจะย่างก้าวเข้าไปให้ถึงกฎของท่าน แต่ก็ไม่ทำ จากนั้นพระภิกษุท่านจึงกำหนดจิตของท่านพูดกับเปรตตนนั้นว่า ตอนเจ้าเป็นมนุษย์อยู่เจ้าก็เป็นคนโลภมาก โกงกินสารพัด หลอกลวงคนอื่นจนตายแล้วยังมาชดใช้กรรมเป็นเปรต ถึงกระนั้นเจ้าก็ยังไม่สำนึกอีก ยังมาทำร้ายผู้มีศีล และมาขัดขวางการประพฤติปฏิบัติธรรมของท่าน ถ้าเจ้าขืนทำต่อไป เจ้าก็จะได้ตกนรกหมกไหม้ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด เป็นการสร้างกรรมหนักจะทำให้เจ้าต้องชดใช้อีกหลายกับหลายกัน เมื่อผีเปรตตนนั้นได้ยินเช่นนั้น จึงหัวเราะชอบใจและพูดออกไปอีกว่า <laughs> ข้าไม่กลัวหรอกเว้ย จากนั้นมันก็ยื่นมืออันยาวใหญ่เท่าใบตาลหวังเพื่อจะทำร้ายพระภิกษุ เอื้อมมือมาจนใกล้จะถึงพระภิกษุแล้ว เพียงเข้าไปสัมผัสที่กลดของท่านเท่านั้น มือของเจ้าผีเปรตนั้น ก็ติดไฟไว้เหมือนไฟติดน้ำมัน ลามลุกไปท่วมตัว จนเจ้าเปรตนั้นนอนเกลือกกลิ้งทุรนทุรายกรีดร้องด้วยความทุกขเวทนาน่าสงสารยิ่งนักหมดท่าเจ้าถิ่น ไฟไหม้ไปสักพักหนึ่งก็ดับลง เจ้าเปรตตนนั้นสำคัญผิดคิดว่าพระภิกษุรูปนี้จะเหมือนกับพระภิกษุรูปก่อนๆที่ทำร้ายได้อย่างง่ายดาย เลยกระยิมประมาทไปแต่มันคิดผิดเพราะพระธุดงค์รูปนี้ ท่านเป็นพระผู้ทรงศีลรักษาธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าอย่างเคร่งครัด
ด้วยอำนาจของศีลธรรมที่พระภิกษุรูปนี้ถืออย่างเคร่งครัดนั่นเองเลยกลายเป็นเกราะคุ้มกันภัยให้ตัวท่านเอง
ดังพุทธศาสนสุภาษิตที่กล่าวว่า
ธัมโมหะเวรคติธัมมจาริง ธรรมแลย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม
เมื่อไฟลุกไหม้ ได้ดับลง หลังจากนั้น เจ้าเปรตจอมโอหัง ก็ได้คุกเข่าลงเบื้องหน้าของพระธุดงค์องค์นั้น แล้วกล่าวคำขอขมาลาโทษต่อหน้าพระภิกษุ
ผมผิดไปแล้วผมยอมรับผิดแล้วขอโทษท่านด้วยขอท่านจงยกโทษให้ผมด้วยพระคุณเจ้า
เมื่อพระธุดงค์องค์นั้นได้ยินดังนั้นท่านก็จึงได้แต่นิ่งอยู่ เมื่อรู้ว่าเจ้าเปรตจอมโอหังได้หายพยศแล้ว จากนั้นเจ้าเปรตร้าย ซึ่งหายพยศจึงได้กล่าวขึ้นด้วยวาจาเคารพว่า เมื่อก่อนผมเป็นคนโลภจริงๆอยากได้เหล็กไหลในถ้ำแห่งนี้จึงได้มาเสาะหาหวังว่าจะเอาไปขายให้คนที่ชอบของประเภทนี้และก็จะได้กดราคาให้สูงๆไว้เพื่อจะได้เงินมามากๆเมื่อคิดได้ดังนั้นจึงได้ไปเสาะหาในถ้ำแห่งนี้และได้พบกับหีบสมบัติภายในถ้ำด้วย ตัวผมเองก็ดีใจอย่างมากเหมือนบุญหล่นทับจึงได้นำของที่เป็นสมบัติภายในถ้ำออกมาขายอย่างละนิดอย่างละหน่อย ที่เหลือก็เก็บซ่อนไว้ เพราะมันเยอะเหลือเกินเกินที่จะนำออกไปขายครั้งเดียวได้จึงเก็บซ่อนไว้ภายในถ้ำจนวันหนึ่งเมื่อใช้เงินหมดแล้วผมก็ได้กลับมาเพื่อจะนำของไปขายอีกแต่แล้วก็เหมือนเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมได้เดินมาแล้วก็พลัดตกเหวตาย แต่ใจก็ยังห่วงสมบัติอยู่ตอนสิ้นใจ จิตใจก็จับอยู่ที่สมบัติ สุดท้ายก็เลยต้องมาตายเป็นเปรตเฝ้าสมบัติอย่างที่เห็นนี่แหละ แล้วพระเณรหลายรูปที่เข้ามาในถ้ำแห่งนี้ล่ะ ที่เจ้าว่าฆ่าพวกเขา ทำไมเจ้าต้องฆ่าเขา พระธุดงค์ถามเจ้าเปรตด้วยความอยากรู้ เจ้าเปรตนั้นจึงตอบขึ้นว่า หลังจากที่ผมตายกลายเป็นเปรตแล้ว วิญญาณนั้นก็วนเวียนอยู่ในถ้ำแห่งนี้ เพราะก่อนตาย จิตใจของผมก็ได้จับอยู่ที่สมบัติ จนวันหนึ่งมีพระเณรรวมกันประมาณสี่รูปได้เข้ามาในถ้ำเพื่อจะเสาะแสวงหาสมบัติและเหล็กไหล ผมเห็นเข้าก็ดีใจ ก็หวังจะขอส่วนบุญจากพวกเขา จนค่ำคืนมาถึง ผมจึงปรากฏกายให้พวกเขาเห็น พอพระเณรเห็นผมเท่านั้น พวกเขาก็วิ่งป่าลาบไปคนละทิศละทาง ด้วยความมืดและบรรยากาศภายในป่ายามค่ำคืน ทำให้พวกเขาได้วิ่งตกเขาไปตายกันเอง เหตุก็เป็นเพราะได้เห็นการปรากฏตัวของผมเอง แต่ผมก็ไม่มีเจตนาร้าย ที่ผมบอกว่าฆ่าพระเณรพวกนั้นก็เพื่อจะขู่ท่านให้กลัว เพราะคิดว่าท่านก็เหมือนกับพระเณรพวกนั้น พวกเขามีเจตนาไม่บริสุทธิ์ พวกเขาเข้ามาเพื่อจะหาเหล็กไหลและสมบัติเหมือนอย่างที่ผมได้ทำมา พวกพระเณรเหล่านั้นไม่ได้มาเพื่อประพฤติธรรม เพราะธรรมไม่มีในใจของพวกเขาเลย เลยต้องกลับมาตายเพราะความโลภของตัวเอง เมื่อพระธุดงค์ได้รับฟังเรื่องราวจากเปรตแล้ว ท่านก็ปลงสังเวช แล้วท่านก็นั่งนิ่งอยู่ไปครู่หนึ่ง จากนั้นพระภิกษุท่านก็ได้แสดงธรรมเทศนาให้แก่เปรตฟัง หลังจากท่านแสดงธรรมเทศนาเสร็จแล้ว ท่านก็ได้แผ่เมตตาไม่มีประมาณ ให้แก่เจ้าเปรตตนนั้น เมื่อพระท่านแผ่เมตตาจบลง ฉับพลัน เจ้าเปรตนั้นก็ผันกายร่างเป็นเทพพยดาที่แต่งตัวดีเพียบพร้อมด้วยเครื่องประดับราวกับเครื่องทรงของกษัตริย์ แต่งตัวนั้นกำลังลอยอยู่ในอากาศ มือก็ทำท่าพนม ทำความเคารพแก่พระภิกษุอยู่เบื้องหน้า แล้วฉับพลันร่างนั้นก็กลับกลายหายลับไปในอากาศ เจ้าเปรตนั้นได้รับผลบุญที่พระท่านได้แผ่เมตตาให้ จึงได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดี ไม่ต้องมาวนเวียนเฝ้าหวงถ้ำและสมบัติในถ้ำแห่งนี้อีกต่อไป จวบจนรุ่งอรุณของวันใหม่ พระอาทิตย์สาดแสงส่องฟ้ามาแต่ไกล พระภิกษุท่านก็ได้ออกเดินบิณฑบาตด้วยอาการอันสงบในหมู่บ้านของชาวเขาเผ่ามูเซอร์แห่งนั้น เมื่อชาวบ้านเห็นท่านเดินเข้ามาบิณฑบาตในหมู่บ้าน ก็ต่างพากันวิ่งเข้าบ้านเพื่อนำหาอาหารมาใส่บาตร พร้อมทั้งแปลกใจ เพราะไม่คิดว่าพระท่านจะรอดมาได้ เพราะทุกคนคิดว่าท่านคงจะตายไปแล้วเหมือนกับพระเณรที่เดินทางมาก่อนหน้านี้ แต่ท่านกลับรอดมาได้ ท่านไม่เป็นอะไรเลย หลังจากใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชาวบ้านก็เลยพากันถามท่านว่า เมื่อคืนเป็นอย่างไรบ้างครับ เจอผีเปรตที่ว่านั้นไหม มันทำร้ายท่านไหม หลายคำถามที่ชาวบ้านถามท่าน ท่านก็ยังยืนนิ่งเฉยอยู่ จนชาวบ้านคนสุดท้ายได้ถามสิ้นสุดลง ท่านจึงรวมคำถามแล้วมาตอบทีเดียวว่า
ธัมโมหเว รักขติธัมมจาริง ธรรมแลย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม